ลงกาแฟนะฮะ รวมทั้งหมด หกร้อยห้าสิบหก ต้นนะครับ เดินมาถ่ายคลิปให้ทุกคนนะได้ชมนะฮะ ใช้ดิน ขี้ไก่นะฮะผสมนะแกบนะฮะ ตอนตอนเราใส่ ไม่ได้ถ่ายคลิปนะพอดีเปิดเพลงนะ เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะฮะ นี่ เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคน ได้ชมนะฮะ วันนี้ทำงานนะฮะ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีฮะ
ถ้าบันนั่งนะ